อาจจะมีความพร้อม เรื่องเงินทองนะฮะ แล้วบินไปเรียนเพิ่มเติมที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง โดยเฉพาะทางยุโรป คุณจะทราบได้เลยว่า วิธีที่คุณได้รับจากการไปข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนนั้น จะไม่แตกต่างจากที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ ไม่ใช่ว่าผมจะเก่งนะครับ แต่ว่ามีคนไทยหลายคนแล้ว ที่ได้มีโอกาส เดินทางไปเรียนที่ต่างประเทศ ทั้งสถาบันดังๆทั่วโลก เสร็จแล้วเขาได้มีโอกาสมาดู วี ที ดี ตัดซอยผมของผม เขามีความเห็นออกมา ให้กับผม ได้รับทราบ เขาบอกว่าใกล้เกลือกินด่าง ถ้ารู้แบบนี้ เขาไม่ยอมเสียเวลาข้ามน้ำข้ามทะเล เสียค่าใช้จ่ายทีละ สามสี่ แสน ถ้าเรียนเป็นคอร์ส สอง ปีถึง สาม ปี เสียค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด แสนนะครับ ท่านผู้ชม ค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนวิชาตัดผมค่อนข้างสูงมากเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินไทย คราวนี้เรามาชมอีกด้านหนึ่งที่เหลือ ทำไมเราต้องแบ่งผมละเอียด ทำไมเราต้องซอยผมละเอียด มันมีผลต่อทรงผม ที่เราทำออกไปแล้ว จะทำให้ทรงผมออกมาดูดีสมบูรณ์ และประการสำคัญคือเหมาะสมกับบุคลิกของลูกค้า ดูแลจัดแต่งทรงได้ง่ายด้วย ทำไมช่างบางท่านจึงตัดผมได้ราคาดีมากสูงมากเลย แต่บางท่านตัดผมไม่ได้ราคา อาจจะบอกเหตุผลต่างๆนานา แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าส่วนหนึ่ง มาจาก วิชาการทำผมของเขานั่นเอง ไม่ทันสมัย ไม่ได้มาตรฐานสากลนั่นเอง เช่นเดียวกัน ที่ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับช่างผมบางท่าน และได้บังเอิญเหลือบไปเห็นกรรไกรของเขา ผมดูก็ทราบเลยว่า ใช้งานมาไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ปีแล้ว และเป็นรุ่นค่อนข้างที่จะโบราณมาก ผมจึงถามเขาว่าไม่คิดจะเปลี่ยนบ้างเหรอ เขาบอกว่าฝีมือดีเสียอย่าง กรรไกรไม่จำเป็น ฝีมือดีก็สามารถทำให้สวยได้ ซึ่งข้อเท็จจริงแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ฝีมือดีแล้วจะต้องมี อุปกรณ์ที่ดี มีคุณภาพเนี่ยมาช่วยในการทำงาน ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น มันก็ยิ่งจะดีใหญ่เลย ก็ยิ่งจะสวยขึ้นไปอีกนะครับ ผมขออนุญาตเล่าข้อมูลให้ฟังอีกนิดหนึ่งว่า ลูกค้าของผมเนี่ย ผมแนะนำให้ไปทำที่ร้านอื่น ค่อนข้างมากเลย ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บอกอยากให้ผมซอยผมให้อีก ผมก็ถามเหตุผลของเขาว่า ทำไมหรือ ร้านก็สวยตกแต่งดีทันสมัย ยังไม่ถูกใจคุณอีกหรือ เขาตอบมาว่า ซอยกับคนอื่นกับซอยกับผม เวลาจะแต่งทรงเนี่ยจะมีอุปสรรคในการหวี ผมไม่ธรรมชาติ บางครั้งไม่มีเวลาไปสระไดร์สระเซต ก็สามารถจัดแต่งดูแลทรงด้วยตนเองได้ด้วยนะครับ นี่เป็นข้อมูล ในการเปิดร้านในการเป็นช่างผมที่ผมอยากจะถือโอกาสนี้เล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องร่วมอาชีพได้รับทราบนะครับ คราวนี้เรามาเข้าสู่วิชาการกันต่อ ยกรักษาระดับเดิมนะครับ สี่สิบห้า องศาครับเพราะผมไม่ต้องการให้มันเกิดความทุยมากชั้นบนจะไม่ให้สั้นมาก ผมใช้วิธีการตัดแบบเดิม ถ้าหากว่าท่านยืนตำแหน่งตรงนี้ไม่ได้ ก็ให้เปลี่ยนตำแหน่งไปยืนอีกด้านหนึ่งนะครับ กรรไกรจากัว คุณสมบัติที่พิเศษกว่ากรรไกรทั่วไปตรงที่ว่ายิ่งตัดยิ่งคมครับ กับการลงทุนหนึ่งครั้ง จะคุ้มค่าในการลงทุนหรือไม่ ถ้ามีโอกาสนะครับลอง ซื้อกรรไกรจากัวไปใช้นะครับยิ่งนานยิ่งคมครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จด้านหลังแล้วนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆท่านคงนึกและคาดเดาทรงผมออกแล้วว่าออกมาเป็นลักษณะบ๊อบทุยได้อย่างไร ขั้นตอนต่อไปก็จะแบ่งผมบริเวณตรงกลางลงมา ก่อนที่จะชมขั้นตอนต่อไป ผมขอเปลี่ยนกรรไกรอีกรุ่นหนึ่งนะครับคือจากัวรุ่น number สองศูนย์สองหก ซึ่งมีขนาดและความแตกต่างจากกรรไกรตัวที่ผมเพิ่งตัดไปเมื่อกี้นี้นะครับ เรามาชมกันนะครับว่ารุ่น สองศูนย์สองหก นั้น มีความโดดเด่นและแตกต่างกับรุ่นที่แล้วอย่างไรบ้างโดยเฉพาะด้ามจับก็ผิดกันนะครับ แบ่งผมลงมาอีกหนึ่งชั้น แล้วรักษาระดับการยก สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมต้องการให้ผมเนี่ยมีความสลบทุย แต่ส่วนมากช่างวัยรุ่นสมัยนี้จะนิยมตัดด้านบนเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับ เป็น bob layer ข้างบนสั้น หรือไม่ก็ตัดเล่นระดับ เป็นบ๊อบเบิ้ลก็มีนะครับ บ๊อบสองชั้น บ๊อบชั้นเดียว หรือสั้นข้างยาวข้าง ใช้บริเวณผมที่ตัดแล้วเป็น guideline นะครับ สังเกตนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าผมจะชอบกรรไกรรุ่น สองศูนย์สองหก อันนี้แล้ว เนื่องจากว่าน้ำหนักและไซส์ขนาดความยาวเหมาะสมกับผมนั่นเอง ความเป็นมืออาชีพนั้นผมเชื่อได้เลยว่า ไม่มีใครหรอกครับ จะถนัดไปทั้งทุกรุ่น ถนัดมากถนัดน้อย นะสังเกตครับการตัดซิกแซกของผม สุดท้ายของบริเวณด้านหลังด้านขวามือ สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตแนะนำนะครับ ขออนุญาตแนะนำวิธีการจับกรรไกรอีกรูปแบบหนึ่ง บางครั้งกรรไกรที่ถนัดมือหลับตาตัดก็ไม่สามารถจะไปโดนนิ้วมือได้ แต่บางครั้ง ไม่ถนัดในบางรุ่น ลืมตาก็ยัง มีโอกาสผิดพลาดได้นะครับ เห็นไหมครับ เราต้องมีเพื่อนผู้รู้ใจ เกี่ยวกับอุปกรณ์มาเป็นองค์ประกอบร่วมในการทำงาน ในการทำผลงานของเรา เราเริ่มเห็นเค้าโครงของทรงผมเกิดขึ้นแล้วหนึ่งด้าน เป็นบ๊อบทุยแล้วนะครับ เรามาชมอีกข้างหนึ่งที่เหลือกันต่อไป การจับกรรไกรนั้น ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการจับได้หลายๆวิธี จะมีส่วนช่วยให้เราตัดผมบางมุมบางตำแหน่ง ได้ราบรื่นนั่นเอง บางมุมเราจะตัดผมไม่ถนัด แต่ถ้าเราฝึกนะครับ เกี่ยวกับการจับกรรไกรตัดได้หลายวิธีเนี่ย มันจะมีส่วนช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น นะครับ ผมจะเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนมาจับแบบเดิมมาตรฐานนิ้วนางนิ้วโป้งเหมือนเดิมแล้วนะครับ แบ่งผมแนวตั้งเหมือนเดิม บางโอกาสที่ผมทำซีดีเสนอไปอาจจะแบ่งเป็นแนวสามเหลี่ยม อาจจะแบ่งเป็นแนวนอนนะครับ จุดนี้เป็นเกณฑ์หรือไกด์ไลน์ ผมจะใช้วิธีตวัดกรรไกรเหมือนเดิมแล้วนะครับ เลื่อนมาทำจุดต่อไป การออกแบบทรงผม อยากจะขอบอกข้อมูลให้รับทราบอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคุณศึกษา ทรงพื้นฐานให้ดีมาก่อนประมาณสักเจ็ดแบบ ต่อไปคุณสามารถแยกทรงผมได้อีกนับสิบแบบทีเดียวครับ ทรงมาตรฐานนั้นมีอะไรบ้าง แนวตรงก็คือบ๊อบตรงธรรมดา บ๊อบเท ทรงพวงมาลัย ทรงมอส ทรงลูกแมว หรือว่าเป็นแนวหน้าสั้นหลังยาว ผมสั้น สมัยนิยมทุยต่ำสูง ทรงทวิกกี้ ทรงเสยสั้น นี่คือทรงหลัก ต่อไปคุณสามารถแยกแบบได้มากมายหลายแบบทีเดียวครับ เกือบหมดแล้วนะครับ ด้านหลัง สี่สิบห้าองศาเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับวิชาการทำผม หรือความงาม คิดไม่ออกไปไม่ถูก นึกถึง เจ แอนด์ บี Trading Go เบอร์โทรขึ้นอยู่ที่ใต้จอนี้นะครับ มีปัญหาเรื่องวิชาการใดๆ ตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้า เรื่องความงาม ติดต่อโทรศัพท์สอบถามได้ตลอดเวลานะครับ สุดท้ายบริเวณด้านหลังนะครับ ผมจะตัดแบบ point cutting หรือ ซิกแซก ตลอดเลย เพื่อให้ปลายผมเนี่ยไม่เท่ากัน เสร็จแล้วครึ่ง